ที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานสภากาแฟจังหวัดพิษณุโลก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2560 โดยมีนายเฉลิมชัยจันทรเสนา ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 นางทิพย์สุคนสุดเกตแสนจิต ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT พิษณุโลก และหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ตำรวจ ทหาร ร่วมงานเป็นจำนวนมาก เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น รวมถึงสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน ในการปฏิบัติงานร่วมกัน โดยจัดให้มีการพบปะระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ในรูปแบบของการประชุมอย่างไม่เป็นทางการ โดยมีเทศบาลนครพิษณุโลกเป็นเจ้าภาพ หลังจากได้ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ได้กล่าวเปิดงานพร้อมกล่าวถึงโครงการสภากาแฟจังหวัดพิษณุโลก ว่าการจัดประชุมสภากาแฟเป็นกิจกรรมที่ดีที่จัดขึ้น เพื่อให้ทุกหน่วยงานได้มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของในแต่ละหน่วยงาน กิจกรรมต่างๆ ที่ได้ดำเนินการ และระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ในรูปแบบการประชุมอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อกระชับความสัมพันธ์อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ในการทำงานร่วมกัน ที่จะขับเคลื่อนและพัฒนาจังหวัดพิษณุโลก ให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปสำหรับการจัดกิจกรรมเสวนาสามัคคีกาแฟยามเช้าในครั้งนี้ครับ และในครั้งต่อไปสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก จะเป็นเจ้าภาพจัดในเดือนมีนาคม 2560 และโรงเรียนธีรธาดาจังหวัดพิษณุโลก จะขอเป็นเจ้าภาพนัดพิเศษ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2560 นี้ด้วยครับ
ท่านครับ จังหวัดพิษณุโลกของเราในวันนี้ก็นับเป็นเกียรติของทางเทศบาลที่ผ่านมานะครับรวมทั้งในอนาคตในภายภาคหน้าเนี่ยเปิดเศรษฐกิจสี่แยกอินโดจีนจังหวัดพิษณุโลก